ซีนจะได้ไปเที่ยวแล้ว แง่ พังป้าถามจริง คนจัดทริปคือคนนี้ค่ะ เป็นคนชอบพาเพื่อนมาลำบาก สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง CCine Channel วันนี้อยู่กับซีนเองนะคะ หลังจากที่เราหายกันไปนานมาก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 แล้วนะคะ จากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ วันนี้ซินกลับมาแล้วเพราะว่าซินจะมาอวดทุกคนค่ะว่าซินจะได้ไปเที่ยวแล้ว จะบอกว่าทริปเนี้ยเราเลื่อนกันมาหลายรอบมากๆ เพราะว่าตอนแรกเราจะไปกันตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนตอนนี้พฤศจิกาแล้ว และวันนี้ที่เราคอยก็มาถึง จะเป็นยังไงเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างก็ไปดูกันเลยค่ะ
เป็นการขึ้นเครื่องบินที่ตื่นเต้นมากเพราะไม่ได้ขึ้นมาเป็นปีแล้วนะคะ และแล้วเราก็มาถึงสุราษฎร์แล้วค่ะ เราเดินทางไปเก็บของกันที่โรงแรมราชธานีก่อนที่จะออกมาเที่ยวในตัวเมืองกันต่อนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่สุราษฎร์ธานีแล้วทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะนอนที่นี่กัน 1 คืน แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราจะไปขึ้นเรือเพื่อไปที่เกาะสมุยนะคะ ฝนจะตกไหมจ้าฝนจะตกไหมนะ เดินไปคาเฟ่ค่ะ
ร้านที่เราจะไปกันชื่อว่า Kanut House ซึ่งอยู่ห่างจากที่พักของเราไปประมาณ 700 เมตรนะคะ เดินมาเรื่อยๆจนถึงซอยราชอุทิศ1ก็เดินเข้าซอยไปเลยค่ะ
ถึงแล้ว
ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่ตกแต่งด้วยโทนสีดำแบบเท่ๆนะคะ แถมเขายังมีขนมมีเค้กมีของกินให้เลือกอีกมากมายเลย ดูพี่อ้วงเขาจิ้มแล้วนะ เห็นไหม <laughs> สำหรับใครที่มาที่สุราษฎร์ธานีแล้วก็อยากมาหาร้านนั่งชิลๆกับเพื่อนๆหรือว่ามาถ่ายรูปนะคะซินก็แนะนำให้มาที่นี่เลยนะคะ
เย็นแล้ววันนี้เราจะมาฝากท้องที่ตลาดนะคะ ชื่อว่าตลาดศาลเจ้าอยู่แถวๆที่เรานอนกันเลย ใช่ไหมคะได้ค่ะ และแล้วเหตุการณ์ที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดก็เกิดขึ้นแล้วฝนตก ดีนะเดินไปคาเฟ่เสร็จแล้วอ่ะนี่คือกำลังแบบ ซื้อของกินแล้วเดี๋ยวเอากลับไปกินที่ที่พักแล้วหิว หิว ฝนตกก็ไม่อาจต้านทานกางร่มแล้วกินต่อไปค่ะ
จบ Day 1ของทริปเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาที่พักแล้ว ซื้อข้าวมากิน เพราะว่าข้างนอกแบบฝนเริ่มตกปล่อยๆ นั่งกินกันอยู่ห้องนู้นนี่แอบมาอัดคลิป ก็คือเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ ตอนเช้าเราจะข้ามเรือไปที่เกาะสมุยแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะคะว่าเราไปไหนทำอะไรยังไงบ้างนะคะ วันนี้ก็ bye bye ฮัลโหล ตอนนี้นะคะ เป็นเช้าวันใหม่แล้ว เป็นวันที่ 2 ของทริปเรา ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 7:30 เรากำลังนั่งรถไปนะคะ เพื่อจะไปขึ้นเรือไปที่เกาะสมุยนะ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยว่าเราจะไปไหนกันต่อค่ะ
นั่งรถจากที่พักมาประมาณ 1 ชั่วโมงก็จะถึงท่าเรือที่เรามาขึ้นเรือกันแล้วค่ะ
โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือกันแล้วนะคะ ตะกี้จะถ่ายแวบเลย คืออยู่บนรถแล้วฝนคือตก แต่ตอนนี้ไม่ตกแล้วนะคะ แต่ว่ามีน้อง เห็นไหมจ๊ะ มาแล้วนะจ๊ะ อย่าตกนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันต่อนะคะ
เรือที่เรานั่งไปเกาะสมุยเนี่ยเป็นเรือเฟอร์รี่นะคะ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง และโชคดีมากที่ฟ้าเปิดแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไปค่ะ ทำคอนเทนต์1กลุ่ม
ถึงแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่พักกันแล้วค่ะ เราจะนอนที่นี่กัน2คืน ชื่อว่าศาลาสมุยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาที่นี่เนี่ย เราไปกันที่ Seen Beach Club มาก่อนค่ะ เราไปทานข้าวแล้วก็ไปถ่ายรูปนะคะ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ
พวกเราเช่ารถกันเพื่อขับเที่ยวในเกาะสมุยนะคะ ขับมาจากท่าเรือประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะมาถึงที่ Seen Beach Club เรามาทานข้าวแล้วก็ถ่ายรูปกัน บรรยากาศแบบดีมาก
นี่และนี่ก็คือที่พักของเรานะคะ เรานอนกันที่นี่ แต่มีเรื่องจะเล่าให้ฟังคือตอนก่อนไปท่าเรือใช่ปะถ่ายให้ดูเมฆฝนใช่ไหมคือโชคดีมากที่ตอนแรกที่เราไปคาเฟ่กันอะฝนไม่ตก แต่พอเรามาถึงที่นี่ก็คือฟรึมจ้า แต่ว่าก็โชคดีที่เรายังอยู่ในที่พักแล้วเราก็มีเวลาอีกประมาณ2ชั่วโมงก่อนที่เราจะแบบออกไปดินเนอร์กันนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าฝนจะหยุดหรือไม่หยุดค่ะ
มันยังไม่หยุดตกทุกคนจนฟ้ามืดแล้วนะ ก็ยังไม่หยุด เพราะฉะนั้น plan ที่เหลือหลังจากนี้ของวันนี้นะคะ ก็คือบูด <laughs> ไม่ได้ออกไปไหนแล้วนะ เพราะว่าตอนแรกกะว่าจะแบบไปนั่งทานอาหารริมทะเล ไปดูแบบคนควงกระบองไฟอะไรอย่างงี้ก็คือไปไม่ได้นะคะ เขาไม่โชว์เพราะว่าฝนมันตกนะคะ เพราะฉะนั้น วันนี้เราก็จะปิด Day 2 ของทริปเราแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงจะสั่งอาหารของโรงแรมขึ้นมาทานกันอะไรอย่างนี้นะคะ plan ของวันพรุ่งนี้ก็คือเราจะขึ้นเรือไปเที่ยวตามเกาะต่างๆนะ เพราะฉะนั้นอวยพรให้ฝนไม่ตกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือวันที่ 3 ของทริปเรานะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าเรือ เราจะมาขึ้นเรือหางยาวนะคะ เพื่อไปเที่ยวตามเกาะต่างๆนะ ตอนแรกอ่ะฝนตก แต่ตอนนี้มันเริ่มหยุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือกันก็เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ
และนี่ก็คือเรือหางยาวที่พวกเราจับจองอยากจะขึ้นกันมากนะคะ แต่พอขึ้นไปจริงๆแล้วอ่ะมันไม่เหมือนเวลาเรานั่งในแม่น้ำเลยทุกคนด้วยความที่คลื่นมันแรงแล้วเรือก็แรง เลยเหมือนเกิดมรสุมขึ้นบนเรือนึกออกปะ
ถึงแล้วค่ะที่นี่ก็คือเกาะราบนะคะ เรามาที่นี่มาเที่ยวกันโดยการนั่งเรือหางยาวมานะคะ อย่างที่ทุกคนได้เห็นในก่อนหน้านี้นะคะ ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้หรอก สภาพมันเป็นแบบนี้ค่ะ พังป้าถามจริง ใครจะมานะ ใครจะนั่งเรือหางยาวนะ เอาร่มมาด้วยนะ แล้วก็อย่าใส่ชุดที่แบบมันเปียกได้ เอาชุดมาเผื่อด้วยนี่คือ ข้อเตือนใจจากทางเรานะคะ หลังจากนี้เราก็จะพาไปดูอะไรสวยๆงามๆบ้าง เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศในเกาะนี้มาให้ทุกคนดูนะคะ
เกาะนี้เป็นเกาะที่สงบมากเลยนะคะ พอขึ้นมาเราก็จะเจอน้องกวางแล้วก็น้องหมูที่คอยต้อนรับเราด้วย
ไปแล้วอ่ะแจน
น้องไปแล้วนะคะ
และนี่ก็คือ signature ของเกาะราบค่ะ ซึ่งก็คือทะเลแหวกนั่นเอง ใครมาที่นี่ก็อย่าลืมเดินลงมาถ่ายรูปตรงนี้ด้วยนะคะ ได้รูปสวยแน่นอนเลยค่ะ กลับเข้าฝั่งแล้วค่ะ ตอนแรกวางแผนกันไว้ว่าจะไป3เกาะ แต่เราคุยกันแล้วว่าเราไม่ไหวนะคะ เพราะฉะนั้นเกาะเดียวแล้วกลับเลยจ้า ชิลมาก และนี่ก็คือจุดที่พี่คนขับเรือจอดให้เราดูน้องปลากันนะคะ ทุ่มเทแค่ไหนนี่คือเอาโทรศัพท์จุ่มลงไปถ่ายน้องปลากันเลยทีเดียวนะคะ แต่พอเอาขึ้นมาเท่านั้นแหละ น้ำเข้าลำโพง ถึงฝั่งแล้วค่ะ มีน้องๆที่น่ารักมายืนต้อนรับเราด้วย ไปทะเลกันมาแล้วต่อไปก็ขึ้นเขากันค่ะ
ให้กำลังใจต้องลงก่อน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ตอนนี้เราอยู่กับคนขับรถผู้เก่งกาจของเรานะคะ คุณว่านค่ะ ขับขึ้นเขามาแล้วแบบรถมันไปต่อไม่ได้รถมันติดจนคุณลุงต้องแบบเอาก้อนหินมาวาง แล้วทุกคนลงจากรถ แล้วว่านขับคนเดียวขึ้นมาได้คือสุดยอด ถ้าทริปนี้ไม่มีเพื่อนก็คือไม่รอดแล้วนะ เรากำลังจะขึ้นไป Overlap Stone นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันเป็นอย่างไร ชันมากมากเลย
ติดแล้ว แป้งพามาทำอะไรเนี่ย
คนจัดทริปคือคนนี้ค่ะ เป็นคนชอบพาเพื่อนมาลำบาก
โอ๊ยมันไม่ดี มันดูไม่ถึงเลย
ถึงจะเดินไปบ่นไปและทางก็ชัน แต่วิวระหว่างทางก็สวยมากเลยนะคะ
ถึงแล้วเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
มึงดูหน้ากู
ถึงแล้วนี่คือที่ที่เราฝ่าฟันกันขึ้นมา คือก้อนหินข้างหลังและบันไดนี้นะคะ แต่ฝนจะตก แง่ มันจบแล้วอะเรายังไม่ได้ถ่ายรูปเลย มันจบแล้วทุกคน หลังจากที่เรานั่งรอให้ฝนแบบว่าซาลงแล้วเราก็ได้ถ่ายรูปมาหนึ่งกลุ่ม รูปที่เราได้ก็คือประมาณนี้นะคะ เป็นการถ่ายรูปที่เร็วที่สุดในชีวิต เราต้องรีบเดินกลับเลยเพราะว่ากลัวมันจะตกลงมาอีกรอบหนึ่งนะคะ และทางที่เราเดินก็คือประมาณนี้เลย
มีปัญหากับชุด มีปัญหากับชุดตลอด <laughs> เทคนิคในการเดินลงเขาคือต้องเอนนะคะ ต้องเอนหลังแบบนี้ทำเป็นทางที่ถูกนะ เหมือนแบบเล่นสควิดเกมเหมือนกันนะ ผู้แข่งขันหมายเลขเท่าไหร่คะ
หมายเลขสุดท้าย
<laughs> หมายเลขสุดท้ายที่แบบจะไม่ผ่านด่านนี้แล้วอะคนเนี้ยเพราะชุดเขาไม่ได้ สถานีต่อไปกลับที่พักค่ะ อยู่ที่ที่พักแล้ว ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วเราเลยมาแบบถ่ายรูปชุดว่ายน้ำ ทำคอนเทนต์หนึ่งทีนะคะ เฮ้ morning ค่ะทุกคน เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะถ่ายห้องถ่ายข้างนอกมาเยอะแล้วนี้ถ่ายในอ่าง ก็คือ <laughs> วันนี้เป็นวันที่ 4 นะคะของทริปเราแล้วนะ วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะนอนที่นี่ก็คือที่ศาลาสมุยนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะกลับเข้าไปที่สุราษฎร์แล้วพรุ่งนี้เราจะเที่ยวในสุราษฎร์แล้วก็กลับกรุงเทพแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปเดินถ่ายรูปเล่นในโรงแรมนะคะ แล้วก็จะไปเที่ยวคาเฟ่แถวๆนี้นะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่าเราไปไหนกันบ้าง
โชคดีมากเลยนะคะ เช้านี้เนี่ยฝนยังไม่ตก เราก็เลยได้เก็บภาพทะเลแล้วก็ท้องฟ้าสวยๆแบบนี้มาฝากทุกคนกันค่ะ
เย้ ตอนนี้เราก็ ลงไปถ่ายรูปกันเสร็จเรียบร้อยได้มา100คอนเทนต์นะคะ เพราะว่าถ่ายกันทุกมุมในโรงแรมเลย เดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูค่ะ เป็นไงสาวๆทำคอนเทนต์กัน ตอนนี้กำลังนั่งแบบมองบรรยากาศนะคะ เก็บไว้ในความรู้สึกของเรา เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ bye bye ที่นี่กันแล้วนะ ในวันนี้เราจะไปเที่ยวแถวๆนี้อีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะขึ้นเรือตอนเย็นไปสุราษฎร์แล้วก็จะไปเที่ยวในสุราษฎร์กันต่อนะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ ทางยากอีกแล้วต้องถอยจอดขึ้นเขา <laughs> ฝนตกอ่ะ มาเที่ยวกันที่โคคูนนะคะ แต่ฝนตกอีกแล้ว
ขับรถออกมาจากที่พักประมาณ 5 นาทีก็มาถึงแล้วค่ะ ที่นี่ถือว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆเลยนะคะ และตรงนี้ก็เป็นจุดที่คนเนี่ยชอบมาถ่ายรูปเช็คอินกัน น่าเสียดายมากที่วันนี้ฝนตกทำให้เรามองไม่ค่อยเห็นวิวเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะเรามีแอปแต่งรูปค่ะ
เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งที่นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไป <laughs> ใครแอบอยู่นี่ <laughs> เราจะไปคาเฟ่อีกหนึ่งคาเฟ่นะคะ แต่ว่าฝนก็ยังตกอยู่เลย คิดว่าน่าจะได้แค่แบบนั่งกินขนมกันกรุบกริบ
ขับรถออกมาจาก The Cocoon ประมาณ 10 นาทีเท่านั้นนะคะ เราก็จะมาถึงแล้วค่ะ Sea Sun Samui นั่นเอง ที่นี่นะคะก็จะเป็นคาเฟ่แล้วก็รีสอร์ทด้วยนะคะ ร้านน่ารักมากๆเลย นี่แล้วเขาก็จะมีส่วนนี้เป็นระเบียงที่ยื่นลงไปในทะเลให้เราได้ดูวิวกัน บอกเลยว่าจากตรงนี้นี่วิวสวยมาก
ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะ เราก็มานั่งพักหาอะไรกิน กินอีกแล้ว เมื่อกี้นะเพิ่งพูดว่าฝนหยุดตก น้องก็เลยตกใหม่เลย บอกว่าอย่าท้าทายเห็นปะเปียก ก็เดี๋ยวเสร็จจากที่นี่นะคะ เราก็จะไปขึ้นเรือไปสุราษฎร์แล้วนะคะ
ขับรถออกมาจากร้านประมาณ 45 นาทีเราก็จะมาถึงท่าเรือกันแล้วค่ะ เรานั่งเรือเฟอร์รี่กลับเหมือนเดิมนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งไปถึงสุราษฎร์ค่ะ นี่มีอะไรจะอวด
ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือนะคะกำลังกลับเข้าไปที่สุราษฎร์กันแล้วนะ วันนี้ถือว่าเป็นวันชิลๆของพวกเราคือไม่ได้ทำอะไรแบบ adventure มากเท่าเมื่อวานนะ วันนี้ก็คือสบายๆ ก็เดี๋ยวยังไงจะพาไปดูกันต่อนะคะ วันนี้ขอจบทริปในวันที่ 4 ของเราเท่านี้เลยค่ะ
มาถึงวันสุดท้ายของทริปเรากันแล้วนะคะ ในวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวในตัวเมืองสุราษฎร์กันค่ะ
นี่ค่ะ และนี่ก็คือ day 5 ของทริปเราแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่นี่ ตอนนี้เราอยู่กันที่เนินทรายเหมืองแกะนะคะ ต้องเล่าก่อนว่าวันนี้พวกเรามากัน 6 คนใช่ไหม เราแบ่งกันเป็น 3 3 เพราะเรามีรถ 2 คัน มีทีมตื่นกับทีมไม่ตื่น ทีมที่ตื่นเนี่ยเขาจะไปอุทยานธรรมเขานาในกัน ซึ่งมันอยู่ไกลจากที่พักเรามากนะคะ ด้วยความที่พวกเราเนี่ยไม่ตื่นนะคะ เราก็เลยมากันที่ที่ใกล้กว่าก็คือมากันที่นี่นะ เนินทรายเหมืองแกะ เดี๋ยวทางฝั่งนู้นเขาจะส่งรูปสวยๆมาอวดเราด้วย เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ดูนะคะ ส่วนวันนี้ก็มาดูพวกเราเที่ยวที่นี่ก่อนเลยค่ะ ตากล้องก็จะไม่ไป ตากล้องก็เดินไม่ไหวนะตอนเนี้ย
เนินทรายที่เราเห็นกันอยู่นี้นะคะ เป็นผลมาจากการทำเหมืองแร่ดีบุกที่ชุมชนเหมืองแกะในอดีต ก่อนที่เหมืองเนี่ยจะเลิกกิจการไปในภายหลังค่ะ เนินทรายเหมืองแกะมีความสูงประมาณ 30 เมตร หรือว่าสูงประมาณตึก 5 ชั้นนั่นเองค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปที่ จุดชมวิวกันนะคะ นี่วันนี้ จะถึงแล้ว
พอเดินขึ้นมาด้านบนเนินทรายเราก็จะมาเจอกับนี่เลยค่ะ จุดชมวิวภูเขาทราย เป็นจุดที่ทำให้เราได้มองวิวแบบ 360 องศาเลยนะคะ วิวบนนี้เนี่ยสวยมากๆ แต่เห็นอย่างนี้ทุกคนจะมีคำถามว่าร้อนไหมใช่ไหมคะ ร้อนมากค่ะ ถ้าใครจะมาตอนกลางวันเอาร่มมาด้วยนะคะ ส่วนใครที่มาตอนเย็นแล้วก็มานั่งดูพระอาทิตย์ตกอากาศเย็นๆซินว่าน่าจะฟินมากๆเลยค่ะ
ส่วนตอนนี้ก็จะเอาบรรยากาศที่อุทยานธรรมเขานาในมาฝากนะคะ ไปดูกันเลย
ตรงทางเข้าเราจะเห็นซุ้มประตูพุทธาวดีที่โดดเด่น และนี่คืออีกจุดสำคัญเลยค่ะ เจดีย์ลอยฟ้าพระพุทธศิลาวดี อุทยานธรรมเขานาในหลวงถือเป็นสำนักสงฆ์โดยที่สิ่งก่อสร้างและสถาปัตยกรรมต่างๆ เกิดมาจากแรงศรัทธาของชาวบ้านค่ะ ด้วยความที่ทีมนี้มีเวลาเหลือเยอะเพราะเขาตื่นตี 5กันนะคะ เขาก็เลยไปเที่ยวกันที่ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดต่อค่ะ ตรงนี้จะเป็นตาน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ซึ่งน้ำที่ผุดออกมาจากตาน้ำตรงนี้ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดนะคะ เป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็สวยงามมากค่ะ สวยแค่ไหนให้ทุกคนดูเอาเองนะคะ น้ำใสมากๆจนเห็นไปถึงก้นบ่อเลยค่ะ และเพื่อนๆก็บอกว่าตอนอยู่ที่นี่นะคะ อากาศเย็นสบายไม่ร้อนเลยค่ะ น้ำใสจนเห็นน้องปลาว่ายเลย เอาจริงๆ เห็นเพื่อนส่งมาแบบนี้รู้สึกเสียดายมากนะคะ แล้วรู้สึกว่าอยากจะไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปเที่ยวที่นี่ให้ได้เลยค่ะ
เย้ จะบอกทุกคนว่าเราต้องปิดทริปนะคะ สุราษฎร์สมุยของเราลงที่นี่แล้วค่ะ เพราะว่าตอนแรกอ่ะเราจองไฟเครื่องบินไว้เป็นตอนค่ำแต่เราโดนเลื่อนมาเป็นตอนบ่าย เพราะฉะนั้นเราจะเที่ยวได้แค่ที่เดียวนะคะ เราก็เลยขอปิดทริปสุราษฎร์สมุยของเราลงที่นี่เลยค่ะ ทริปนี้นะคะก็เป็นการมาเที่ยวสไตล์แก๊งเพื่อนๆของซีนนะคะ ชื่อว่าแก๊ง Snail เป็นชื่อของกลุ่มเรานะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างในทริปเราอาจจะดูแบบ snail snail ไปบ้างเป็นการเที่ยวแบบชิลๆเที่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ใครที่ชอบการท่องเที่ยวแบบนี้ หรือว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ซินด้วยนะ แล้วก็กดเปิดกระดิ่งด้วย ถ้าเกิดว่าซินอัพคลิปทุกคนก็จะได้ดูก่อนใครเลยนะคะ ส่วนวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย